สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ วี แปดแปด รถกระบะเกรด A เช่นเคยนะคะ มาพบกับออยเซล วี แปดแปด อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะออยจะมารีวิวเป็นรถ Toyota Hilux Revo โฉม สองพันสิบเจ็ด ตัว J นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ สภาพเดิมๆเลยค่ะคุณลูกค้า ตัวนี้นะคะใช้งานไม่เยอะนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทค่ะ จองภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เปิดดาวอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะ คุณลูกค้า จองออนไลน์ผ่านออนไลน์เข้ามานะคะ เริ่มต้นที่ แปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะ โอ้โห สมคำร่ำลือ วี แปดแปด กันจริงๆนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ มีกันชนหลังแบบนี้เลยนะคะ สภาพเดิมๆค่ะคุณลูกค้า คุณลูกค้าสามารถแวะมาชมรถกับทางโชว์รูมเราได้นะคะ เปิดให้บริการคุณลูกค้าทุกวันเลยนะคะ มาไม่ถูกยังไงคุณลูกค้าติดต่อออยเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง หกแปดสาม ห้าสองสองเก้า นะคะ ออกไม่ยุ่งยากนะคะ คุณลูกค้า วี แปดแปด ของเรารับทุกอาชีพเลยนะคะ สำหรับลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ที่คิดว่ารายได้ของเราน้อยนะคะ อย่างเช่นคุณลูกค้ารายได้ เก้าพัน หมื่นหนึ่ง หรือหมื่นต้นๆนะคะ คุณลูกค้ากลัวว่ารายได้ตัวเองเนี่ยจะไม่พอนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถเอาคนในครอบครัวนะคะ พ่อแม่ลูกนะคะ สามารถเอามากู้ร่วมกันสองคนจบเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นสามีภรรยากันก็ได้นะคะ เอามากู้ร่วมกันรวมรายได้กันนะคะ ก็สามารถซื้อได้แล้วนะคะ ต่างจังหวัดนะคะก็ออกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนานะคะ ผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะ ไม่มีสลิป ไม่มีหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ ก็ออกได้หมดเลยนะคะ เพียงคุณลูกค้านะคะ โทรเข้ามาปรึกษาออยได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง หกแปดสาม ห้าสองสองเก้า นะคะ ออยยินดีให้คำแนะนำคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไร โทรเข้ามาพูดคุยสอบถามออยได้เลยนะคะ สำหรับ วี แปด เรานะคะ รับประกันเรื่องเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้ด้วยนะคะ สาม เดือน นี่นะคะ ภายในก็สภาพเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้า สภาพยังใหม่อยู่เลยนะคะ ไม่โทรมนะคะ รถที่ วี แปด เราส่วนมาก คัดสภาพทุกคันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำและก็ไม่มีจมน้ำแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าค่ะ สามารถแวะเข้ามาชมได้เลยนะคะ มีให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถตู้ รถตอนเดียว รถตู้ทึบนะคะ มีหมดเลยนะคะ หารุ่นไหนกันอยู่นะคะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะหาเป็นราคาผ่อนถูกๆ สบายๆนะคะ ก็ติดต่อสอบถามออยเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้หมดค่ะคุณลูกค้าทุกจังหวัดเลยนะคะเรารับ เรารับทุกอาชีพเลยนะ คุณลูกค้าคนไหนนะคะที่มีญาติพี่น้องก็แนะนำกันมาได้นะคะมาออกที่ วี แปดแปด เราเรามีค่าแนะนำให้คนละ ห้าพัน บาทเลยนะคะ เอาละค่ะคุณลูกค้าเดี๋ยวย้ำราคาช่วงท้ายกันอีกทีนะคะราคาคันนี้นะคะ Revo ปี สองพันสิบเจ็ด เครื่อง สองจุดสี่ ตัว J นะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทค่ะคุณลูกค้าจองภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะดาวเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะจองออนไลน์เพียง แปดสิบแปด บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะยังมีโปรแถมทองมูลค่า ห้าพัน บาทด้วยนะคะขับฟรีอีก สอง เดือนนะคะฟรีประกันภัยฟรีค่าจัดทำไฟแนนซ์นะคะรับประกันเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้ สาม เดือนฟรีบัตรน้ำมันมูลค่า หนึ่งพัน บาทฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หนึ่ง ปีด้วยนะคะโอ้โหเดือนกรกฎาคมนี้นะคะทาง วี แปดแปด ของเราลดกระหน่ำราคาจัดโปรโมชั่นให้คุณลูกค้ามากมายเลยนะคะไม่จองไม่ได้แล้วนะคะคุณลูกค้ารีบมาจับมาจองกันได้เลยนะคะจะได้มีรถไว้ไปเที่ยวก่อนหยุดสิ้นเดือนนี้กันเนาะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากคุณลูกค้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปแรกนะคะกดติดตามไว้เลยนะคะเพราะว่า วี แปดแปด ของเรามาอัปเดตรถสวยๆให้ได้ชมกันบ่อยๆเลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ